สวัสดีครับ จันทร์ที่ 19 กุมภาพันธ์ 2567 คลิปนี้เป็นคลิปที่ผมขอปรับปรุงการอัปเดตแนวโน้มอากาศนะฮะพี่น้องสำหรับครึ่งหลังของเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา นั่นก็คือที่เราอัปเดตกันไว้ในวันที่ 14 กุมภาพันธ์วันแห่งความรักนั่นแหละครับพี่น้องตามหน้าปกที่พี่น้องเห็นอยู่นี้ เนื่องจากมีการเปลี่ยนแปลงนะฮะแบบจำลองพยากรณ์เล็กน้อยฮะ เปลี่ยนแปลงไปอย่างไรเราไปดูกันเลยครับ ก็จากโมเดลความกดอากาศเท่ากันนะฮะในวันที่ 20 ถึงวันที่ 22 กุมภาพันธ์ทุกท่านจะเห็นว่า มวลอากาศเย็นในพื้นที่ประเทศไทยของเรานั้นอ่อนกำลังลงโดยทั่วไปนะพี่น้องมีเพียงเกรเดียนแนวปะทะอากาศ 1010 ถึง 1012 คลองอยู่ในพื้นที่เท่านั้นนะฮะ และจากนั้นถัดไปในวันที่ 23 ถึงวันที่ 27 กุมภาพันธ์มีการแผ่เสริมลงมาของมวลอากาศเย็นหรือความกดอากาศสูงจากประเทศจีนนะฮะ ก็เลื่อนลงมาอย่างต่อเนื่องฮะแต่ เรื่องของเรื่องนะพี่น้องเรื่องของเรื่องที่เหตุมันมาช้าด้วยนะฮะ ด้วยทางด้านบนของทางประเทศจีนตอนกลางพี่น้องเห็นไหมครับ มีริมความกดอากาศต่ำเกิดขึ้นมากมายเป็นแนวบล็อกนะฮะแนวบล็อกทางธรรมชาตินะฮะทำให้มวลเย็น ที่ไหลลงมานั้นกระเซ็นออกไปทางขวามือเป็นส่วนใหญ่นะฮะ จึงทำให้มวลอากาศเย็นที่เข้าปกคลุมบ้านเราในช่วงเช้าและสายเป็นเพียงเกณฑ์เย็นระดับเริ่มต้นและแนวปะทะอากาศเท่านั้นนะฮะ จากที่เห็นในภาพก็เป็นเส้นไอโซบาร์ระดับ 1012 ถึง 1014 นะฮะ แต่เส้นกดสูงในครั้งนี้นั้นจะลงลึกนะครับพี่น้องลงลึกปกคลุมในทุกพื้นที่ของภาค ถึงภาคใต้เลยนะในประเทศไทยพี่น้องก็มองศูนย์ ลองมองศูนย์ center หรือ ศูนย์กลางบริเวณความกดอากาศสูงนะฮะ ด้านบนครั้งนี้นั้นแรงมากจริงๆนะฮะเพราะเกิดจากการอ่อนแรงของกระแสลม วนขั้วโลกที่เขาทำหน้าที่กักเก็บความเย็นบริเวณอาร์กติกนะไว้ เมื่อกระแสลมบนนะซึ่งมันหมุนวนกักความเย็นนะฮะ มันก็เปรียบเสมือนอะไรครับพี่น้องก็เหมือนตู้เย็นกักเก็บความเย็นนะฮะเมื่อมันรั่วออกมาหรือมันย้วยอ่อนแรงนะ ก็ทำให้ความกดอากาศสูงหรือความเย็นจัดๆนะฮะบริเวณขั้วโลกไหลทะลุออกมา แต่ครั้งนี้ฮะครั้งนี้มันก็ไหลออกมาทางฝั่งเอเชียซึ่งเป็นฝั่งขวามือมากกว่าที่จะไปทางยุโรป ตามภาพที่พี่น้องเห็นนะครับซึ่งภาพนี้ผมก็ได้โพสต์ให้พี่น้องดูมาหลายวันแล้วเห็นไหมครับ จึงทำให้ประเทศจีนเกาหลีญี่ปุ่นโดยเฉพาะจีนตอนกลางและด้านตะวันออกของประเทศเขานะกลับมามีสภาพเป็นน้ำแข็งอีกรอบหนึ่ง รวมถึงมีพายุหิมะมากมายฮะทางตอนกลางนะฮะก็จากอะไรก็จากริมความกดอากาศต่ำ ที่ดัก มวลเย็นเราไว้นั่นเองซึ่งส่วนหนึ่งก็ทำให้มวลเย็นวิ่งมาหาเราน้อยมากนะฮะ พี่น้องดูสีพื้นสเกลของประเทศเราฮะก็ดูความกดอากาศ ดูสีแทนดีกว่านะผมว่านะง่ายกว่านะครับ เพราะของเราไม่เข้มข้นเหมือนด้านบนนะฮะ แนวปะทะและก็เกณฑ์เย็นหรือความกดอากาศสูงก็จะออกเป็นสีน้ำตาลอ่อนนะฮะสีน้ำตาลอ่อนๆส่วนสีเขียวนั้นก็จะเป็นความกดอากาศต่ำในระดับ 1,010 ลงไป ซึ่งนั่นก็หมายความว่าช่วงเช้าของ7วันข้างหน้านี้นะพี่น้องพื้นที่เกือบทุกภาคของประเทศไทยตอนเช้ายังคงมีอากาศเย็น นะ เย็นบางแห่งนะฮะก็เกือบเย็นส่วนใหญ่ก็เกือบเย็นและก็เกือบร้อนนั่นเองฮะยกเว้นพื้นที่ที่ถูกคลื่นกระแสลมตะวันตกพัดผ่านก็จะ มีตัวช่วยผลักดันความเย็นลงไปในพื้นราบช่วงดึกถึงช่วงเช้าก็ได้แก่พื้นที่ ภาคเหนือนั่นเองภาคเหนือแล้วก็ด้านตะวันตกนะพี่น้อง ก็จึงทำให้อากาศเย็นถึงหนาวได้เหตุเพราะนอกจากคลื่นกระแสลมตะวันตกที่พัดปกคลุมแล้วเนี่ยพื้นที่ภาคเหนือของเรานั้นก็ยังมีลมระดับล่างใกล้ผิวพื้นนะฮะ ซึ่งเป็นลมตะวันตกเฉียงเหนือเนี่ยนำความเย็นจากทางด้านตะวันตกที่เป็นแอนตี้นะฮะเข้าเสริมด้วยอีกต่างหาก แต่ในวันที่ 25 เป็นต้นไปนะพี่น้องรวมถึงด้านตะวันตก ก็จะเริ่มฮะลมตะวันตกนั้นก็จะเริ่มอ่อนกำลังลงนะฮะจึงทำให้เริ่มมีอุณหภูมิสูงขึ้นเล็กน้อยเช่นกัน ในพื้นที่ภาคเหนือ และในทุกๆวันนะฮะจากวันนี้ไปนะฮะจากวันที่ 24 ไปนะครับวันที่ 20 ไปนะครับตกเที่ยงบ่ายพื้นที่ไทย ก็จะกลายเป็นสีเขียวทั้งหมดนะฮะซึ่งนั่นก็แสดงว่าความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อน ความชื้นเข้าปกคลุมในพื้นที่ทุกภาคนะทำให้มีอากาศร้อนในทุกพื้นที่เลยครับ โดยเราไปดูการเคลื่อนไหวของกระแสลมทั้ง2ระดับประกอบด้วยก็ได้นะครับพี่น้อง2ระดับนี้เราจะได้เข้าใจบริบทของธรรมชาติมากขึ้นนะฮะ เราเริ่มกันที่พื้นกระแสลมระดับล่างหรือลมมรสุมนะฮะพัดสูงจากพื้นระยะไม่เกิน1กิโลเมตรนะฮะพี่น้องดูทิศทางลมทั้ง7วันข้างหน้าฮะ ก็ไม่ได้เป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือซะแล้วนะฮะซึ่งเป็นลมประจำฤดูหนาวฮะ โดยกระแสลมล่างที่พัดเข้าปกคลุมประเทศไทยของเรานะส่วนใหญ่พื้นที่ทางตอนบนในภาคเหนืออีสานกลางและตะวันออกนั้นก็เป็นลมตะวันออกเฉียงใต้และลมใต้นะฮะ ซึ่งก็นำความร้อนความชื้นเข้าสู่พื้นที่แต่ทั้งนี้นะฮะ ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้นั้นสปีดลมเขาก็เป็นไปตามครรลองนะครับพี่น้อง สองลมนี้นะฮะโดยเฉพาะแนวลมที่เป็นลมใต้ตามปกติวิสัยเขานั้นมักจะเป็นลมที่มีสปีดกำลังลมการพัดที่อ่อน จึงเป็นลมที่มักพัดประจำฤดูร้อนนั่นเองนะฮะซึ่งทั้งนี้ในเรื่องของทิศทางลมมรสุม ผมเคยบอกกับพี่น้องบ่อยๆนะครับ มาหลายๆปีแล้วว่าในบรรดาทิศทางของการพัดหรือการมาของลมนั้นนะฮะ หากเปรียบเทียบกันนะฮะน้ำหนักต่อน้ำหนักเนี่ยลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้โดยเฉพาะลมใต้นี่แหละครับจะเป็นลมที่ถ้ามีการพัดที่แรงแล้วก็พัดเบียดสอบกันแล้วเนี่ย อากาศจะยกตัวได้ดีนะพี่น้องมีฝนที่ชุกหนาได้ง่ายมากกว่าลมที่มาจากทิศทางอื่นเขาเพราะความร้อนความชื้นในเนื้อลมมันสูงกว่าเขานั่นเองครับ แต่น่าเสียดายนะลมใต้นั้นมักจะมีสปีดเบาอ่อนเนื้อลมจึงอมความร้อนมาพ่นในพื้นที่อย่างเดียว <laughs> นั่นเองนะ ในขณะที่ทิศทางการพัดของกระแสลมระดับบนนั้นจะเห็นว่าคลื่นกระแสลมตะวันตกนะฮะพัดปกคลุมพื้นที่ภาคเหนือนะฮะแล้วก็พัดเป็นทิศตะวันออกและตะวันออกเฉียงใต้ด้วยกำลังอ่อนปกคลุมพื้นที่ในพื้นที่ภาคอีสานกลางตะวันออกและก็ภาคใต้ นะฮะในวันที่ 20 ถึงวันที่ 24 กุมภาพันธ์นะ จากนั้นนะฮะถัดไปก็คือวันที่ 25 เป็นต้นไปนะฮะเขาก็จะพัดเป็นบริเวณศูนย์กลางแอนตี้ไซโคลนปกคลุมบ้านเราในวันที่ 25 ถึงวันที่ 27 ลักษณะเช่นนี้นะฮะ ก็จะส่งผลให้พื้นที่ภาคเหนือนะฮะในวันที่ 20 ถึงวันที่ 27 นะฮะ ก็ด้วยจากคลื่นกระแสลมตะวันตกพัดปกคลุมฮะภาคเหนือก็ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้าตกบ่ายอากาศร้อนนะฮะ ร้อนและอาจจะมีฝนฟ้าคะนองจากแนวปะทะอากาศเกิดขึ้นได้ ในวันที่ 26 และวันที่ 27 กุมภาพันธ์ในพื้นที่ภาคเหนือล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะฮะอากาศเย็นบางพื้นที่ซะแล้วนะครับต่อจากวันที่ 20 ไป ตอนกลางวันอากาศร้อนตลอดช่วงนะฮะแล้วก็จะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้จากแนวปะทะอากาศ จากการแผ่เสริมลงมาของมวลอากาศเย็นในวันที่ 23 ถึงวันที่ 26 กุมภาพันธ์ ฝนไม่มากนะครับพี่น้องดูทรงเพราะว่าถูกลมระดับบนที่เป็นแอนตี้ไซโคลนเตะตัดขาอยู่ตลอดเวลานะฮะ แล้วก็พื้นที่ภาคกลางนะอากาศเกือบร้อนในตอนเช้านะ เที่ยงบ่ายไปร้อนมากนะและอาจจะมีฝนฟ้าคะนองจากแนวปะทะเกิดขึ้นได้ในวันที่ 25 ถึงวันที่ 27 กุมภาพันธ์ พื้นที่ภาคตะวันออกนะฮะซึ่งเป็นพื้นที่แนวรับลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้มันอยู่ใกล้กับเขานะครับ พื้นที่นี้ก็ช่วงเช้าอากาศเกือบร้อนตกบ่ายอากาศร้อนมากเหมือนกันนะฮะเหมือนภาคกลางนะแล้วก็จะมีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่บางแห่งเกิดขึ้นได้สำหรับภาคตะวันออกนี้จะเกิดขึ้นได้ตลอดช่วงก็คือ 20-27 กุมภาพันธ์ ภาคใต้นะฮะไปดูพื้นที่ด้ามขวานของไทยตกบ่ายอากาศร้อนเช่นกันครับภาคใต้ แล้วก็จะมีฝนฟ้าคะนองเล็กน้อย นะบางพื้นที่บางแห่งเกิดขึ้นได้จากแนวพัดสอบของลมตะวันออกตลอดช่วงคือวันที่ 20-27 กุมภาพันธ์ โดยจากภาพถัดไปนะฮะที่ทุกท่านเห็นเป็นโมเดลค่า AMSLP หรือความผิดปกติ ความผกผันเนี่ยของความดันเฉลี่ยระดับน้ำทะเลก็คือความผิดปกติของความกดอากาศนั่นเองนะฮะ จะเห็นว่าการแผ่เสริมลงมาของมวลอากาศเย็นนั้นนะตั้งแต่วันที่ 27 เป็นต้นไปนะแรงขึ้นนะครับพี่น้องแรงขึ้นซึ่งเห็นไหมครับสีเหลืองลงมาเมื่อมวล เคลื่อนเร็วนะฮะและเร็วขึ้นแรงและเร็วขึ้นนะฮะมวลอากาศก็จะก่อให้เกิดลมระดับล่างใกล้ผิวพื้นนะฮะ เขาก็จะพัดตามหลังมานั่นก็แสดงว่าลมมรสุมนั้นอาจจะกลับทิศพัดเป็นทิศตะวันออกเฉียงเหนือดันความเย็นเข้ามาแทนลมใต้นะฮะต่อเนื่องไปจนถึงวันที่3มีนาคมดังนั้นลักษณะอย่างนี้นะฮะเมื่อลมกลับทิศและดันแรงขึ้นมา มันก็จะมีลมพัดสอบมากขึ้นนะฮะเข้ามาในพื้นที่ ภาคเหนือล่างภาคอีสาน ภาคกลางภาคตะวันออกและพื้นที่ภาคใต้ตอนบน ที่มีความร้อนความชื้นรออยู่จากลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ป้อนเข้าไปในพื้นที่สะสมอยู่ จึงเป็นผลให้ยังคงมีการยกตัวของฝนนะฮะ จากแนวปะทะเกิดขึ้นได้ต่อเนื่องและฝนก็จะหนาเม็ดกว่าช่วงที่ผ่านมาหนาเม็ดมากขึ้นกว่าช่วงที่ ก่อนวันที่27นะฮะในวันที่28ถึงวันที่3มีนาคม นี้ครับ ถัดทั้งหมดนี้นะครับพี่น้องก็คือแนวโน้มอากาศที่จะเกิดขึ้นไปจนถึงต้นเดือนมีนาคมพี่น้องก็มองเป็นแนวทางหน้างานค่อยว่ากันอีกรอบสวัสดีครับ